หาสินค้าขายดีในช่อง TikTok ทำอย่างไร วันนี้มีมีเทคนิคง่ายๆมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบูบีที่ช่อง The Glow Up อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีก็จะมาแชร์เครื่องมือที่มีในแอป TikTok อยู่แล้วนะคะ ให้กับทุกคนเนาะว่าเราจะหาสินค้าขายดีแต่ละหมวดเนี่ยได้อย่างไรบ้าง ก่อนไปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ช่องบีไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆที่บีจะลงให้ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยด้วยกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอป TikTok ของเรานะ คลิปนี้จะสอนสำหรับคนที่มีตะกร้าใน TikTok เรียบร้อยแล้วนะคะ หากใครที่ยังไม่มีตะกร้ากดลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะบีสอนแบบละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะก่อนอื่นให้เรากดตะกร้าตรงหน้าช่อง TikTok ของเราเนาะกดเข้าสู่ได้เลยค่ะทุกคน หน้านี้เนี่ยเป็นหน้าแดชบอร์ดเป็นหน้าที่เอาไว้จัดการนะทำให้เรามีข้อมูลต่างๆนะคะสำหรับร้านค้าของเรานะ สังเกตเห็นคำว่าติดเทรนด์ไหมคะ ทุกคนกดมาตรงนี้ได้เลยนะคะเทรนด์ตรงนี้เนี่ยจริงๆ TikTok เพิ่งทำมานะ ซึ่งดีมากๆเลยสำหรับครีเอเตอร์หรือสำหรับแม่ค้าพ่อค้าแบบเรานะคะ จะทำให้เรามีข้อมูลในการหาสินค้ามาขายได้ติดตลาดมากขึ้นนะ สินค้าที่กำลังอินเทรนด์เนี่ยก็ทำให้เรามีโอกาสขายได้มากขึ้นถูกต้องไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าอันดับต่างๆเนี่ยจริงๆเขาก็มีอยู่ สาม ตัวนะ อันแรกคือขายดีที่สุดก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นรวมหลากหลายหมวดหมู่เลยทั้งหมดเลยนะคะ ว่าตัวไหนที่กำลังฮิตฮอตอยู่นะตอนนี้และขายดีมากๆเลยนะคะเนี่ยทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ ก็จะมีอันดับให้เรียบร้อยเลยนะคะ จริงๆหลังบ้าน TikTok เนี่ยเขาเก็บข้อมูลไว้ดีมากๆเลยนะทุกคนทำให้เรามีข้อมูลที่ชัดเจนนะแล้วก็ไม่พลาดในการเลือกสินค้านั่นเองนะคะ นี่ทุกคนดูสิมีสินค้าหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ ที่เราต้องมาดูว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเราเข้ามาขายเนี่ยเราจะยังไงดีจะทำคอนเทนต์ยังไงดีเปิดช่องใหม่ดีไหมหรืออะไรยังไงเนาะเนี่ยค่ะก็เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยที่เราจะต้องเข้ามาดูทุกวันนะจริงๆการเข้ามาดูทุกวันเนี่ยก็ทำให้เราได้ไอเดียใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูอันดับสูงสุดกันบ้างเนาะในแต่ละหมวดหมู่ใช่ไหมคะอันดับสูงสุดเนี่ยจริงๆเราสามารถเลือกหมวดหมู่ได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งหมดนะก็ขายดีตอนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้ากางเกงเนาะเสื้อผ้าสตรีต่างๆนะความงามของใช้ส่วนตัวนะเนี่ยเราก็จะเห็นว่าลิปตัวนี้ขายดีนะคะอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในสุขภาพโทรศัพท์รองเท้านะคะเด็กเด็กและการคลอดบุตรต่างๆนะเสื้อผ้าสิ่งทอต่างๆเนี่ยค่ะอาหารและเครื่องดื่มก็มีนะคะทุกคนตัวนี้คอนเฟลกขายดีมากๆเลย นอกจากนี้ยังมีหมวดของการติดเทรนด์ด้วยนะคะทุกคนว่าสินค้าตัวไหนขายดีนะตอนนี้นะตอนนี้บีถ่ายคลิปประมาณเดือนมกรานะทุกคนมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหลังจากนี้นะคะ แนะนำให้ทุกคนเข้าไปอัปเดตทุกๆวันนะคะก็จะทำให้เราเห็นเทรนด์การตลาดที่ชัดเจนมากขึ้นและนำมาใช้ได้กับช่องหรือธุรกิจของเราได้นะคะอ่าสำหรับติดเทรนด์ตรงนี้นะทุกคนก็เข้ามาดูได้นะว่าแต่ละวันเนี่ยอะไรขายดีบ้างนะอะไรที่กำลังเป็นกระแสนะตอนนี้เนี่ยทุกคนสังเกตเห็นคำว่าขายแล้วไหมคะเนี่ยขายได้ประมาณ สามพัน กว่าชิ้นนะคะ สองพัน สามพัน อย่างเงี้ยค่ะแสดงว่ามันมีความต้องการค่ะทุกคนถ้าเราเห็นว่าสินค้าตัวไหนขายดีเนาะเราก็จะหาไอเดียนะคะไป flip มาจาก Shopee Lazada มาขายก็ได้ หรือจะทำนายหน้า TikTok Affiliate ก็ได้นะคะใครที่ยังไม่เข้าใจคำว่าในหน้า TikTok เนี่ยบีทำคลิปไว้หลายคลิปมากๆเลยนะคะที่สอนแบบละเอียดนะเข้าไปดู playlist ช่อง TikTok ของบีได้เลยนะคะทุกคนสอนกันแบบฟรีๆอัดแน่นจัดเต็มกันเลยนะคะทุกคนสามารถเอามาใช้ใน ธุรกิจของท่านได้นะคะ แค่เรามีแอป TikTok แอปเดียวและติดตะกร้าให้เรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถเข้าถึงข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นสินค้าขายดีหรือคลิปที่ปังในช่วงนี้ได้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนเข้าไปดูทุกวันนะ เพื่อเราจะมีไอเดียในการทำช่องของเราค่ะ ขอให้ทุกคนมียอดขายปังๆหลักแสนหลักล้านทุกคนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ